สวัสดีค่ะ เรามาถึงนิสัยที่สี่แล้วนะคะ ยังค่ะ ยังไม่ถึงนิสัยหาเงินเลย เราต้องสร้างนิสัยที่สี่นี้ก่อน ก่อนที่เราจะไปหาเงิน สร้างเงิน ได้เงินเยอะๆนะคะ นั่นก็คือนิสัย organize your money จงจัดระเบียบเงินของคุณให้ดีค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้จักรักษา แล้วก็จัดระเบียบเงินแล้ว แปลว่าเรายังไม่มีวุฒิภาวะ และเราก็ยังขาดความสามารถในการบริหารจัดการ แล้วก็เก็บรักษาเงินทองของเรา ต่อให้เราหาเงินได้เยอะแยะมากมายขนาดไหน เงินนั้นก็จะรั่วไหลกระจุยกระจายเละเทะไปหมดค่ะ นิสัยนี้จึงต้องมาก่อนการหาเงินและสร้างเงินนะคะ การจัดระเบียบเงินจะแบ่งเป็นหมวด หมวดแรก สี่จุดหนึ่ง เริ่มต้นจัดระเบียบกระเป๋าเงินของคุณก่อนเลยค่ะ ทำไมต้องเป็นอย่างนั้น พี่โจท้าให้ทุกท่าน เอากระเป๋าเงินของตัวเองออกมาดู ทำกันบ้านไปพร้อมกันในวันนี้เลยนะคะ สาเหตุที่เราต้องจัดระเบียบกระเป๋าเงินของเราก่อนก็เพราะว่ากระเป๋าเงินคือ home of the money บ้านของเงินทองค่ะ เคยเข้าไปในบ้านคนที่รกมีแต่สมบัติบ้า ไม่รู้ว่าของวางกองไว้ตรงไหน ตรงพื้นหน้าครัวเละเทะไปทั้งขวดซีอิ๊วขวดน้ำปลาขวดน้ำมันขวดอะไรก็ไม่รู้ว่าจนกระทั่งหาอะไรไม่เจอเลย ถามว่าคุณอยากอยู่บ้านแบบนั้นไหมคุณต้องไม่อยากอยู่แน่นอนค่ะ ไปอยู่บ้านแบบนั้นนะชีวิตปวดหัววุ่นวายตายชัก แล้วก็สุขภาพจิตก็ไม่ดี สุขภาพกายก็ไม่ดี เพราะขยะมันเต็มไปหมด เช่นเดียวกันค่ะ กระเป๋าเงินก็คือบ้านของเงินทอง และเงินทองคือ energy คือพลังงาน เราเรียนกันไปแล้วนะคะ เงินคือ energy คือพลังงานอย่างหนึ่ง และพลังงานของเราเนี่ยจะอุดตันบล็อกปิดกั้น ไม่โฟลว์หมักหมม สะสม ขยุกขยุยไปหมด ถ้ากระเป๋าเงินของเราเละเทะ ดูกระเป๋าเงินของคุณเลยนะคะ ว่าสภาพบ้านของเงินในชีวิตของคุณนั้นเป็นยังไง ถ้าไม่ดีแก้ไขได้ค่ะ ตามบทนี้เลย เมื่อกี้พี่โจยกเรื่องบ้านไปแล้ว มาถามว่าโต๊ะทำงานแบบนี้รู้สึกยังไง อยากทำงานไหม สมองโฟลว์ไหม หยิบก็ง่ายหายก็รู้ ดูก็งามตาไหม เช่นเดียวกันกับกระเป๋าเงินของเราเลยค่ะ เหตุผลที่เราต้องจัดระเบียบกระเป๋าเงินของเราให้โล่งสะอาดสบายสะดวก แล้วก็มีพื้นที่จัดเก็บเงินของเราอย่างเหมาะสมพอเพียง ก็เพราะว่ากระเป๋าเงินที่รก รกเละเทะจะไม่เหลือสเปซค่ะ ไม่เหลือพื้นที่ให้เงินทองเข้ามาอยู่ในชีวิตเรา ดูภาพนะคะ ดูสิรกเละเทะแค่ไหน ถ้าเราได้เงินมาเราก็ต้องหาที่ด้วยการจับหมุนหมุนยัดยัดพับพับแล้วก็ซุกไว้ในกระเป๋า พื้นที่มันไม่มีค่ะ แล้วคุณจะขอเงินที่มากกว่านี้ได้อย่างไร เคลียร์พื้นที่ให้กับเงินทองก่อนเลยค่ะนอกจากนั้นเหตุผลที่ดีมากคือกระเป๋าที่รกบอกสภาพจิตที่รกเละเทะยุ่งเหยิงคือ cluttered วุ่นวาย ดูสิ ดู ดูกระเป๋าขนาดกระเป๋าอวบอ้วนแล้วนะ แล้ว แล้วคิดว่าพี่โจคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นหนังอย่างดีเลยนะ แต่ดูสภาพที่เราใช้ดิ ดูดิ เนี่ยเงินน่ะล้นออกมาอยู่ข้างนอกขอบอะ เขาก็บุยุกยุ่ย แล้วเนี่ยเศษกระดาษอะไรเนี่ย เยอะแยะเต็มไปหมด เอาใหม่ค่ะ แล้วนี่เศษกระดาษอะไรเนี่ย เยอะแยะเต็มไปหมดเลย รก กระเป๋ารกบอกสภาพจิตที่รก cluttered mind เห็นอันนี้ไหมคะ พี่โจจะเห็นเว็บไซต์จีนอะเยอะมากเลย ที่โฆษณากระเป๋าที่มีหลายช่องแต่ใส่มือถือไปทุกกระเป๋าเลยอะผิดมากเลยนะคะ เพราะกระเป๋าเงินไม่ใช่ที่ที่สำหรับใส่ของซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการเงิน กระเป๋าเงินคือที่ที่ดึงดูดเงินทอง ถ้าคุณเอามือถือไปใส่ในกระเป๋าเงินอยู่ตลอดเวลามันเสียพื้นที่ช่องในการดึงดูดเงินทองเข้ามาในชีวิต แล้วถ้ากระเป๋าหายมือถือเราหายด้วยค่ะ คือถ้าเอาออกไปข้างนอกป๊อปแป๊บอย่างเงี้ยได้กระเป๋าเงินที่ดีควรจะมีพื้นที่สำหรับจัดเก็บของนะคะ ไม่ใช่แบบยัดทุกอย่างรกเละเทะไม่มีพื้นที่อะไรเลยนะคะ แต่ไม่ใช่ซื้อกระเป๋าเงินเพื่อไปใส่มือถือค่ะ เพราะมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเงิน และกระเป๋าเงินที่ดีต้องไม่ใส่อาวุธก่อหนี้เยอะจนเกินไปดูดิมีบัตรทั้งหมดกี่บัตรเนี่ย บางคนมีเยอะกว่านี้นะคะเพื่อนพี่โจมีทั้งหมดยี่สิบบัตรคือยัดไปอยู่ในช่องกระเป๋าเงินน่ะไม่พอแล้วก็เอาไปใส่ในช่องใส่ธนบัตรเยอะแยะมากมายเลย การมีอาวุธก่อนหนี้ที่เยอะเกินไปมันกำลังปลูกฝังสภาพจิตค่ะว่าเราเป็นคนที่พร้อมก่อนหนี้ได้อยู่ตลอดเวลาไม่เท่ไม่เก๋ค่ะอย่าอย่าไปเชื่อผิดๆว่าการมีบัตรเครดิตเยอะแปลว่าเราเครดิตดีไม่ใช่ค่ะแม้กระทั่งธนาคารหรือแบงก์ซึ่งเขาจะมีแผนกในการให้ความรู้ทางการเงินหรือว่า financial literacy อย่าง K-Bank อ่ะกสิกรก็จะมี K K plus ไหมใช่ไหม K plus หรือเปล่าคะเออที่เป็นทีมงานให้ความฉลาดทางการเงินอ่ะเขายังบอกเลยค่ะว่าบัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินสดหรือบัตรเงินผ่อนคืออาวุธก่อนหนี้ ไม่ควรมีเยอะแยะมากมายนะคะตามหลักอ่ะไม่ควรมีเกินสี่ใบอันนี้เป็นหลักความฉลาดทางการเงินเลยนะคะซึ่งเดี๋ยวพี่โจจะไปพูดเรื่อง อาวุธก่อนหนี้อันนี้ในนิสัยต่อไปค่ะ อยู่ในสิบนิสัยรวยของเราคือหยุดก่อนหนี้ได้แล้วแล้วก็ สร้าง debt management นิสัยการบริหารจัดการหนี้สินที่ดีนะคะ เราจะได้รู้เหตุผลกันเลยว่าทำไมมีบัตรเครดิตเยอะไม่ดีค่ะไม่เท่ไม่เก๋ไม่ฉลาด และกระเป๋าเงินไม่ใช่ที่ใส่ขยะค่ะ เขาไม่ใช่ถังขยะค่ะดูดูสภาพดูดูเยินไหมเนี่ย ใครใส่ใบเสร็จ ลอตเตอรี่ everything ทุกอย่างยัดลงไปในกระเป๋าเงินคุณกำลังทำบ้านของเงินทองให้เป็นที่ทิ้งขยะ dumpster เลิกนิสัยนี้เลยนะคะ และไม่ยัดแบงค์ทุกมูลค่า แบงค์พันแบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยแบงค์ห้าสิบแบงค์ยี่สิบแล้วก็เศษสตังค์ ทุกมูลค่าเลยเอามาสุ่ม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 รวมกันไม่ได้ค่ะ ต้องเคลียร์นะคะกระเป๋าเงินของเราต้องมีช่องพอเพียงที่จะแยกแบงค์พี่โจเคยให้แบงค์พันตอนเนี้ย โรงงานกระสาบของบ้านเราอะทำแบงค์พันกับแบงค์ห้าร้อยอะขนาดใกล้เคียงกันมากเลยมันไม่ใหญ่กว่ากันมากแล้วเวลาที่ขึ้นรถแท็กซี่หรือนั่งรถแกร็บเขาก็ไม่เปิดไฟให้มันก็ลำบากมากทีนี้ใครจะบอกว่าก็จ่ายผ่านแอปไง เดี๋ยวไปว่าเรื่องแอป ตอนนี้เราจัด นิสัยดูแลรักษาเงินทองของเราให้เป็น ก่อนจะกระโดดไปแอป ซึ่งมันเป็นดิจิทัลเป็นตัวเลข มันไม่มี body นะคะ มันจับต้องไม่ได้ ฝึกนิสัยจับต้องได้ทางการเงินก่อนนะคะ ด้วยการฝึกไม่ยัดแบงค์ทุกมูลค่าสุ่มๆกัน หากระเป๋าที่แยกช่องแบงค์ อย่างเป็นหมวดหมู่เป็นระเบียบ เห็นปั๊บรู้เลยมีสตังค์อยู่ในนั้นเท่าไหร่นะคะ แม้จ่ายเงินผ่านแอปก็ต้องมี cash ค่ะ เงินสดในกระเป๋าเสมอ อย่าไปเชื่อเรื่อง cashless society เรื่องจริงเลยนะคะ พี่โจไปเจอมาเลยนะคะ จากเพจของเอ่อสื่อมวลชนท่านหนึ่งเขาไปทาน พี่โจจำไม่ได้ เขาไปทานก๋วยจั๊บยวนหรืออะไรสักอย่างนึง หรือผัดกะเพราอ่ะ เป็นร้านเจ้าดังมากเลย และปรากฏว่าฝรั่งค่ะ ฝรั่งมากินด้วยความล่ำลือว่าเจ้าเนี้ยเป็นร้านท้องถิ่นแบบไทยแท้อร่อยมาก เขาก็จะจ่ายผ่านแอป ลูกสาวของเจ้าของร้านเนี่ยก็อุตส่าห์ไปเอาแอปเนี่ยนะ เออ ก็เออมาจ่าย ปรากฏว่าเงินมันไม่เข้าค่ะ ลูกสาววิ่งหน้าตั้งไปตามฝรั่งซึ่งออกจากร้านไปไกลมากเลย ปรากฏว่าคุณกุลน่ะ คุณกุลคนเนี้ย สื่อมวลชนคนเนี้ย เขาก็ไปทานผัดกะเพราร้านนี้ใหม่วันวันรุ่งขึ้น ร้านติดป้ายว่ารับเงินสดเท่านั้น เพราะฉะนั้นเหตุการณ์เหยียบอ่างกะปิ หรือว่าเหตุการณ์ที่แบบมันมันต้องการใช้เงินสดอะ มันยังมีอยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อว่าทุกอย่างจะเป็น cashless society ทุกอย่างจะเป็นเงินดิจิทัล ทุกอย่างจะใช้คริปโต คนฉลาดจะเตรียม เอาไว้ทุกทาง เพื่อกันเหตุการณ์เฉพาะหน้าแล้วเราไม่มีไว้ในยามฉุกเฉิน จำเรื่องการลงทุนได้ไหม เราจะชอบพูดตลอดเลยว่าการลงทุนต้องกระจายความเสี่ยงอะแล้วทำไมเรื่องเงินในกระเป๋าของเราอะเราถึงพึ่งแอป เราถึงพึ่งดิจิทัล เราถึงพึ่งคริปโต อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น คนที่เชื่อแบบนี้มักจะพึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นที่ตัวเองเชื่อว่ามันดีที่สุด ไม่ใช่ค่ะ คุณต้อง diversify ดังนั้นคุณต้องมีแคชเงินสดในกระเป๋าเสมอ อันนี้ในวงเล็บ ยังไม่นับมีเงินสดติดบ้านด้วยนะคะ อยู่ในที่ที่ลับ แล้วเรากับคนในบ้าน เท่านั้นที่รู้ญาติก็รู้ไม่ได้นะคะ อันนั้นเป็นเรื่อง survival skill ทักษะในการรอดชีวิตละ เอาละค่ะ ทุกคนมีกระเป๋าเงินของตัวเองอยู่ในมือนะคะ เรามาเรียนรู้วิธีจัดระเบียบกระเป๋าเงินตามหลักความฉลาดทางการเงินกันเลยค่ะ ใบเนี้ย เหมือนจะไม่มีช่องสตังค์นะ ตรงเนี้ยมันเป็นซิปแต่เขาดันเอาไปใส่เห็นไหมเอาไปใส่มือถืออีกแล้วเนี่ย เพจจีนน่ะชอบเป็นแบบเนี้ยช่องสตังค์ดันเอาทะลึ่งไปใส่มือถือ อันเนี้ยดีมากเลยนะคะกระเป๋าอันเนี้ยดีมากเลยมีตั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ช่องมีช่องใส่สตังค์แล้วก็ยังมีช่องใส่บัตร หกใบกำลัง perfect ค่ะพอดีเลยนะคะหกใบเนี่ยคือมีบัตรเครดิต สี่ใบ แล้วก็มีบัตรบัตรประชาชนหรือใบขับขี่นะคะหรือบัตรพนักงานอะไรอย่างเงี้ยของเราติดเอาไว้ครบค่ะหกช่องพอแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีเยอะนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวนี้มีแอปตัดเงินได้เลยจากแบงก์ก็ไม่ต้องมีบัตรเครดิตเยอะนะคะมีอาวุธก่อนนี้เยอะมากเนี่ยมันเป็น สิ่งที่เป็นอัปมงคลกับชีวิตตัวเองนะ เยอะเกินไปอ่ะ มีไว้แต่พอดีพอใช้พอแล้ว ดังนั้นคุณต้องเลือกกระเป๋าที่มีช่อง หลายวัตถุประสงค์ ให้เราเลือก ใส่ได้ ไม่ใช่เปิดกระเป๋ามามีสองช่องเนี่ย แต่มีเนี่ยดูดิคุณมีสารพัดบัตรเครดิตแต่มีช่องใส่เงินแค่แบบสองช่องกับช่องสตังค์ซึ่งดันทะลึ่งเอาไปใส่มือถือแบบนี้ถือว่ากระเป๋าใบนี้ไม่ดีค่ะ พี่โจซื้อกระเป๋ามา สองร้อยกว่าบาทอ่ะ มีสี่ช่องอ่ะ กระเป๋าแบบนี้เรียกว่ากระเป๋าระบบ cash envelope หรือซองเงินซึ่งออสอนกันมาใน รุ่น ทวด ย่ายายจะสอนมานะคะคือระบบซองเงินของฝรั่งนะ กระเป๋าแบบนี้นะคะ จะมีที่ใส่บัตรน้อยจะมีช่องใส่แบงค์อันนี้ช่องใส่แบงค์น้อยนะคะเพราะเขาต้องไปใช้พื้นที่ในการ สมุดอะค่ะ สมุดโน้ตอะสำหรับ บันทึกการเงินนะคะเนี่ย travel การเดินทางค่าเครื่องสำอางค่าเสื้อผ้าค่าของขวัญค่าของชำ ค่ากินกาแฟ ขนมนมเนยกาแฟคาเฟ่ทั้งหลายแหล่นะคะเพราะฉะนั้นกระเป๋าแบบนี้มันจะมีสมุดบันทึก อยู่ด้วย ถามว่าบางคนอาจจะบอกว่าเราก็มีแอปในมือถือของเราสิสำหรับเออใส่ บันทึกการเงินนะนะจดบัญชีลงไปนะคะพี่โจกำลังจะบอกว่าการจดด้วยมือมันจะเห็นได้ง่าย กว่าการบันทึกลงแอปเพราะพี่โจก็มีแอปเหมือนกันพี่โจก็จดลงแอปตลอดแต่ว่าทุกปีนะคะพี่โจก็จะมาสรุปลงสมุดบันทึกเช่นเดียวกันเพราะว่าแอปเนี่ยมันจะมาเป็นพายชาร์ตบ้างอะไรบ้าง เอ่อมันมันดูแล้วมันไม่เหมือนเราดูเราดูกระดาษอะเราดูสมุดอะมันจะเหมือนเป็นแบบเป็นชีตมาเลยหรือว่า เอาไปใส่ในคอมพิวเตอร์เราอะเป็น Excel อะมันดูง่ายง่ายกว่าเยอะเลยนะคะง่ายกว่าแอปสำเร็จ แบ่งช่องกระเป๋าตามรายจ่าย อันนี้ระบบ cash envelope นะคะ ระบบซองเงิน เนี่ย uh, allowance ก็คือค่าขนมลูก blow นี่ก็คือใช้แบบตามใจตัวเองเลยค่ะ จะใช้อะไรก็ใช้แต่เรามีงบนะ clothing เสื้อผ้า healthcare ก็คือค่ายาค่ารักษา อันหลังเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรเนาะ เนี่ยเขาจะแบ่งในในกระเป๋าธรรมดาเลยนะคะ แต่เขาซื้อดัชนีมาใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้ากระเป๋าเราที่เรามีอยู่เนี่ยช่องมันมันไม่พอ ก็ทำแบบเขาได้นะคะ แบ่งช่องตามรายจ่าย แล้วเราก็ใส่งบลงไป ในนั้นเลย หมดงบคือหมดไม่ต้องไม่ต้องเอามา ใช้ปนกัน เช่นเรามีงบเนี่ยโบลเนี่ย มีประมาณ หนึ่งพัน น่ะต่อหนึ่งเดือน ถ้าใช้หมดพันคือหมดพันนะคะ ต้องมีวินัยในตัวเองที่ไม่ดึงเอาเงินค่ารักษามาใช้ ถ้าเงินค่ารักษาของเราเหลือนะคะ ก็อย่าดึงมาใช้โบลค่ะ ก็เก็บเอาไว้เงินค่ารักษาเดือนหน้าเราก็สมทบเพิ่มไป เท่ากับว่าเงินค่ารักษาเราอาจจะมีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ หรือว่าจะใช้ระบบนี้ก็ได้ สมมุติถ้ามีเงินค่ารักษา หนึ่งพัน บาทต่อเดือน เราใช้ไป แปดร้อย เหลือ สองร้อย เดือนหน้าเราก็ทบ แปดร้อย มันก็ทำให้เราอะเสียเงินน้อยลงใช่ไหมคะ เนี่ยคือเราแบ่ง เอาไหมคะ เห็นไหมคะ นี่คือการแบ่งแบบระบบ cash envelope แล้วต้องมีวินัย ยังคงเป็น สี่จุดหนึ่ง อยู่นะคะ คือการจัดระเบียบกระเป๋าเงินแบบ Montanee นี่คือกระเป๋าจริงของพี่โจเลยนะคะ ที่พี่โจผลิตขึ้นมาขายแล้วก็ขายดีมากๆนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะเป็นช่องทั้งหมด หก ช่อง หรือพี่โจเรียกว่าระบบ six wallets ก็คือกระเป๋าทั้งหมด หก ช่อง โดยพี่โจอิงจากระบบ cash envelope คือระบบจัดระเบียบเงินใส่ซองที่เป็นงบ budget budget แต่ละอย่างนะคะ แล้วก็จะมีที่ให้เสียบปากกา แล้วช่องข้างหน้าเนี่ยจะให้เสียบบัตรได้ และมีที่ว่างพอสำหรับใส่สมุดบันทึกการเงินเล็กๆนะคะ Six Wallets คือกระเป๋าทั้งหกช่องนี้พี่โจสร้างขึ้นเองนะคะ จากการเรียนรู้หลักความฉลาดทางการเงิน หลายคนคงจะได้ยินเรื่อง Six Jars ระบบหกโหลของ T. Harv Eker ซึ่งดีมาก แต่ T. Harv เขาขาดเรื่องอะไรคะ ก็ขาดเรื่อง หนี้สินค่ะ เพราะยังไงทุกเดือนเราก็ต้องหาเงินมาชำระหนี้ถูกไหมคะ พี่โจก็เลยเรียนรู้หลัก Money Literacy การอ่านออกเขียนได้ทางการเงิน และเอามาสร้างเป็น หก กระเป๋าเงินที่เราจะใส่ บัตเจ็ตทุกอย่างลงไปเลย อันดับแรกหนี้สิน สองเลยออมเงิน สามพัฒนาตัวเอง แทนคุณตอบแทนพระคุณกับโลกใบนี้ แล้วก็ที่สำคัญมากคือปรนเปรอตัวเอง เอาใหม่ค่ะ และที่สำคัญมากคือการปรนเปรอตัวเองโดยที่เราไม่เครียดกับการหาเงินและไม่ได้ใช้นะคะ แต่เราก็ต้องมีงบมี budget ที่ปรนเปรอตัวเองไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือใช้จ่ายจำเป็นค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยใช้จ่ายจำเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำได้ยังไงเป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ค่ะ เพราะพี่โจได้ทดลองทำหลักนี้แล้วจริงๆแล้วมัน work แต่พี่โจจะไปสอนในหัวข้อถัดไปในนิสัยที่สี่ อันนี้แหละนะคะ เพราะว่าพี่โจไม่ได้สร้าง wallet เดียว wallet หรือกระเป๋าเงินอันเนี้ยแบบเนี้ยหกกระเป๋าเงินเนี่ย ระบบนี้นะคะ ระบบจัดระเบียบเงินหกส่วน อันเนี้ยคือ wealth wallet ค่ะ กระเป๋าแห่งความมั่งคั่ง พี่โจยังมี abundance wallet กระเป๋าแห่งความรู้สึกอุดมสมบูรณ์เหลือเฟือ รายได้ของเราเงินเดือนเราเข้ามาวันที่ ยี่สิบแปด เราจะไม่หมดในวันที่หนึ่งอีกต่อไปแล้ว ต้องเรียนรู้ระบบ abundance wallet แล้วก็สุดท้ายคือ debt free wallet ค่ะ กระเป๋าแห่งการชนะหนี้ เดี๋ยวเราลงรายละเอียด สาม กระเป๋าของพี่ Jo Montanee ต่อไป ในหัวข้อถัดไปนะคะ อดใจรอค่ะ นิสัยที่สี่ หัวข้อที่สอง จงจดบันทึกการเงินทุกวันค่ะ ทำไมพี่โจถึงไม่ใช้คำว่าจดบัญชีครัวเรือน เพราะบัญชีมันมักจะจบลงที่เราอ่ะก็บันทึกรายได้ ยิ่งเราเป็นคนกินเงินเดือนไม่มีรายได้อย่างอื่น เราก็เนี่ยบันทึกรายได้ไปวันเดียวในหนึ่งเดือน แล้วเราก็จดรายจ่าย เสร็จแล้วเราก็มาลบบวกลบ แล้วมันจะเหลือเท่าไหร่ หรือมันติดตัวแดง แล้วเราก็ทิ้งไว้อย่างนั้น เราไม่ได้เอาข้อมูลเนี้ยไปจัดการในการ financial planning หรือวางแผนการเงินต่อค่ะ ดังนั้นมันจึงต้องยกระดับจากบัญชีครัวเรือนแบบติดเทอร์โบเลยนะคะ ไปเป็น financial records บันทึกการเงินค่ะ แบบพี่ Jo Montanee ไปเรียนกันเลยค่ะ